อ่ะแวะมาชมตัวที่สองครับวันนี้นะก็ไก่ชีนะครับในรุ่นเดียวกันนะครับที่ลงไปเมื่อสักครู่นี้ครับอีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็สายพ่อแม่ก็แชมป์ชนแชมป์นะครับชุดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับทั้งคู่นะครับแต่ว่าจะได้เปรียบเสียเปรียบคนละอย่างนะครับ ตัวนี้ก็จะปากแข้งเหลืองนะครับ แต่เรื่องทรงเรื่องรอยก็สวยเหมือนกันนะครับก็ถือว่า รอยนี้ไม่ต้องกลัวครับไก่ชุดนี้นะครับ ทั้งทรงทั้งรอยเนี่ยนะครับ หน้างอนปากแข้งเนี่ยใช้ได้หมดนะครับแล้วก็ ทรงหางนะครับใช้ได้หมด ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะแล้วก็มาถ่ายให้ดูนะครับ ก็พอแบ่งได้อีกตัวหนึ่งครับคือตัวนี้นะครับอีกตัวหนึ่งคือก็ติดจองอยู่นะครับ ภาพรวมสวยงามครับตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ คัดแล้วคัดอีกนะ นิ้วไม่คดไม่งอนะครับ ตาไม่บอด <laughs> ก็ถือว่ารอยดีรอยใหญ่ครับตัวนี้นะ ใครที่ติดตามหรือว่าหาอยู่นะครับจะไปต่อยอดจะไปทำพันธุ์หรือว่าจะเอาไปเลี้ยงลงสนามแข่งนะครับ ไม่พลาดครับชุดนี้ครับผ่านหมดเลยฮะไก่นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับชุดนี้นะครับก็มือบีดก็เป็น คุณก้านนะครับ คุณก้านนะครับ Facebook คุณก้านนะครับบอนไซมาเนียนะครับ เป็นมือบีดนะครับ สายนี้นะครับแชมป์ชนแชมป์นะ ก็เลี้ยงไปอีกสักพักนะครับเดี๋ยวปากแข้งจางลงนะครับ ใส่กรงแล้วก็เลี้ยงดูดีๆนะครับ เลี้ยงดูดียังไงก็สวยครับไก่นะครับ ขนขาวดีครับสะอาดดีชุดนี้นะครับ ตากแดดตากลงในหายห่วงเลยนะฮะนอกจากไปคุกขี้ฝุ่นขี้โคลนนะฮะอันนั้นช่วยไม่ได้นะฮะ แต่สนใจก็ติดต่อลุงมานะครับ ราคาพูดคุยได้ครับสอบถามได้ครับไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้แพงจนขนาดสร้างบ้านนะฮะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหลายๆคลิปต่อหลายๆคลิปก็ได้เพียงน้องติดตามนะครับเพราะว่าทางตอนนี้ Facebook เองก็มีปัญหานะครับเล่นไม่ได้แล้วก็โพสต์ไก่ไม่ได้นะ ก็ต้องอาศัยช่องทางทาง YouTube นะครับ เพื่อส่งต่อนะครับ เพื่อโชว์นะครับ เพื่อให้พี่น้องได้ดูนะครับว่าชอบไหมนะครับ สไตล์แบบไหนนะ ถือว่าสวยครับตัวนี้นะฮะ ให้ดูหลายๆมุมนะครับให้ดูหลายๆมุมชอบ ดูให้อิ่มนะ แต่เป็นสมัยก่อนก็ราคาก็น่าจะสูงกว่านี้นะครับสมัยก่อนเนาะถ้าถ้าไม่มีโควิดนะครับหลายๆท่านจะรู้จัก ทุกคนจะเข้าใจราคาดีนะครับถ้าไก่รุ่นนี้เนี่ยยากมากนะครับ ถ้าจะจับไม่ได้เลยนะครับสมัยก่อน ตอนนี้ก็พอแบ่งได้ก็แบ่งนะครับเพราะว่าถ้าถ้าเยอะมากก็ปริมาณมากนะครับเพราะต้องค่าใช้จ่ายนะครับค่าอาหารนะครับ ดูแล้วสนใจก็ทักลงมานะครับ ตัวนี้สวยครับ การันตีให้นะครับ ก็ถือว่าผ่านเลยนะครับ ก็เลี้ยงอีก สองสาม เดือนก็เป็นหนุ่มเลยนะครับ อุ้มโชว์ได้เลยทำพ่อพันธุ์ได้เลยนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับตัวก่อนแล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็ ดีต่างกันนะครับ ข้อดีข้อเสียต่างกัน แต่ว่าไม่มีตำหนิทั้งสองตัวนะครับ